เรียนท่านผู้บริหารท่านผู้ปกครอง ที่เคารพทุกท่าน แล้วก็สวัสดีลูกศิษย์นักเรียนนักศึกษาทั้งใหม่และเก่าที่รักทุกคน ขออนุญาตแนะนำตัวครับผมนิรุตอุแสนลีผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี สถานศึกษาสำหรับคนรุ่นใหม่ เข้าใจและใส่ใจนักเรียนนักศึกษาในยุค New Normal นะครับซึ่งขณะนี้วิทยาลัยเรากำลังก้าวสู่การเป็นสถานศึกษาชั้นนำระดับนานาชาตินะครับซึ่งขออนุญาตเล่ารายละเอียดของวิทยาลัยให้ท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนนักศึกษาใหม่ได้รู้จักวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีเพิ่มมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีเราเป็นสถานศึกษา ทางด้านวิชาชีพชั้นนำ กำลังก้าวเข้าสู่การเป็นสถานศึกษาชั้นนำระดับนานาชาติซึ่งในระดับประเทศแทบจะมีน้อยมากที่จะไม่รู้จักวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีเรามีความโดดเด่นหลายเรื่องหลายอย่างในเรื่องมาตรฐานการจัดการศึกษานะครับภายใต้ความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานต่างๆทั้งในและต่างประเทศสถานประกอบการชั้นนำนะครับมุ่งที่จะมาทำความร่วมมือกับวิทยาลัยเพื่อที่จะมาร่วมการจัดการอาชีวศึกษาให้มีคุณภาพเพราะพวกเราเป็นสถานศึกษาที่ใส่ใจและเอาใจใส่ถึงรายละเอียดและก็คุณภาพของนักเรียนนักศึกษาอย่างแท้จริง นะครับซึ่งนะครับในตัวของคุณภาพนักเรียนนักศึกษานะครับที่ถูกการันตีด้วยรางวัลผลงานนะครับในระดับสถานศึกษาเราก็ได้รับรางวัลมากมาย นะครับเป็นที่ยอมรับมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทั้ง ระดับรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการผู้บริหารระดับสูงจากหลายๆกระทรวงท่านก็มาตรวจเยี่ยมเพื่อที่จะมาเห็นให้ประจักษ์ด้วยสายตาว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพจริงหรือไม่ซึ่งผลที่มาการันตีเรื่องของคุณภาพของการจัดการอาชีวศึกษาก็คือผลการประเมินมาตรฐานอาชีวศึกษานะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสอง นะครับซึ่งผลออกมาแล้วซึ่งวิทยาลัยเราได้นำข้อมูลผลการจัดการอาชีวศึกษาทุกอย่างนะครับเข้ามานำเสนอในระบบฐานข้อมูลออนไลน์ผลการประเมิน คะแนนเต็มร้อยวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีเราได้ เก้าสิบเจ็ดจุดหก เปอร์เซ็นต์ นะครับจากสามมาตรฐาน และก็เก้าตัวบ่งชี้นะครับซึ่งในเก้าตัวบ่งชี้นี้ก็จะเป็นรายละเอียดของนักเรียนของระบบการบริหารจัดการของภาคีเครือข่ายและรายละเอียดของผลการจัดการศึกษาซึ่งเอามาลงในตรงนี้แล้วเราได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงห้าตัวบ่งชี้ส่วนอีกสี่ตัวบ่งชี้นั้นเราก็ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแปดสิบกว่ามีเก้าสิบกว่าซึ่งตรงนี้เป็นตัวการันตีถึงคุณภาพของการจัดการอาชีวศึกษาที่สะท้อนถึงว่าอยากให้ท่านผู้ปกครองได้ทราบและก็เข้าใจถึง พัฒนาการของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี สำหรับการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้สถานการณ์แห่งความเปลี่ยนแปลง และก็สถานการณ์ที่ไม่แน่นอน จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีเราก็ได้เตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนเพื่อให้ท่านผู้ปกครอง ให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยม และก็ที่สำคัญก็คือนักเรียนนักศึกษาที่มาเรียนในวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เรามีความมั่นใจถึงมาตรการและความปลอดภัยต่างๆของวิทยาลัยนะครับที่จะได้เตรียมการนะครับ ซึ่งวิทยาลัยเราได้จัดจุดคัดกรองนะครับในการเข้าวิทยาลัยสองทางนะครับ คือด้านหน้าถนนโพสี แล้วก็ด้านถนนศรีสุขนะครับ ทุกคนที่เข้ามาในวิทยาลัยจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ต้องผ่านจุดคัดกรองในการวัดไข้ แล้วในวิทยาลัยเราก็จะมีจุดอ่างล้างมือกระจายอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ ในห้องเรียนวิทยาลัยเราก็จะมีการมาตรการการเว้นระยะทาง ทางสังคมนะครับ ให้ห่างกันพอสมควร โดยหนึ่งห้องเรียนจะต้องมีนักเรียนนักศึกษานะครับ อยู่ในห้องเรียนไม่เกิน สามสิบ คนในห้องเรียนรายวิชาทฤษฎี ส่วนวิชาปฏิบัติ ซึ่งก็มีจำนวนมากนะครับ ที่จะต้องเรียน จะต้องมีนักเรียนนักศึกษาไม่เกิน ยี่สิบ คน ส่วนที่เหลือก็จะมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายช่องทาง ทั้งทางออนไลน์ หรือการมอบใบงาน หรือการเรียนที่บ้าน และอื่นๆ ตามที่ครูบาอาจารย์จะได้กำหนดมาตรการ และก็วิธีการให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับ อันนี้คือสิ่งที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีนะครับ ได้วางแผนและเตรียมการ ซึ่งในห้องเรียนเราก็จะมีมาตรการการทำความสะอาด ลดการจัดกิจกรรมที่มีการชุมนุมคนจำนวนมาก ลดการแออัดนะครับ แล้วก็มีการ deep cleaning หรือว่าการทำความสะอาดเชิงลึกในในจุดสำคัญสำคัญ โดยสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการเข้าเรียนในทุกๆวันก็คือการร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง ปีนี้วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีก็ได้ปรับรูปแบบในการเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ ให้นักเรียนมาร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ หนึ่งคนเพียงแค่หนึ่งครั้งในหนึ่งสัปดาห์นะครับ เพื่อที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารสำคัญสำหรับคนที่ไม่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร และก็เรื่องราวต่างๆของวิทยาลัยภายใต้บอร์ดประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นจอสมาร์ททีวีนะครับ ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนและความอนุเคราะห์จากสมาคมผู้ปกครองตามจุดสำคัญสำคัญ เพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษา หรือท่านผู้ปกครองหรือผู้ที่มาติดต่อนะครับ ก็จะทราบข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆ ผ่านทั้งทางช่องทางออนไลน์ และก็ตามบอร์ดประชาสัมพันธ์นะครับ ในวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี นี่คือสิ่งที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีได้เตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนนักศึกษาจะได้ ให้ความร่วมมือในการทำงานและก็ทำกิจกรรมต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อยกระดับนักเรียนนักศึกษาให้ได้รับการเรียนรู้ที่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงภายใต้การสถานการณ์ที่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับรูปแบบการเรียนการสอนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เราได้เตรียมความพร้อมในการพัฒนาครูบุคลากรนะครับ แล้วก็ปัจจัยสนับสนุนต่างๆของวิทยาลัย ซึ่งเราได้ทำช่องทางในการเรียนรู้นะครับ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างไร้ขีดจำกัดนะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีเราได้ทำแพลตฟอร์มที่เรียกว่าดิจิทัลแพลตฟอร์มซึ่งมีหลายช่องทางมากๆเลย ที่จะให้นักเรียนนักศึกษานะครับ หรือผู้ที่มีความสนใจในการเรียนรู้นี่ได้เข้าถึงไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน เอ ไอ หรือก็คือห้องเรียนปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง ซึ่งนักเรียนนักศึกษาสามารถเข้าไปเรียนรู้ แล้วก็ไปทำงานทำแบบทดสอบนะครับในช่องทางการเรียนรู้ตรงนี้ได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นอกจากนั้นยังมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่เรียกว่า อี ดี อาร์ Hybrid Learning นะครับ ก็คือเป็นช่องเรียนการเรียนรู้ที่วิทยาลัยได้นำมาพัฒนาเป็นระบบการบริหารจัดการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และก็มา support การจัดการเรียนการสอนด้วย ซึ่งผู้ปกครองสามารถทราบว่านักเรียนนักศึกษาได้เข้าเรียนไหมนะครับ แล้วมีผลการเรียนเป็นไงนะครับ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆของวิทยาลัยตามกำหนดไหม นักเรียนนักศึกษาก็สามารถที่จะได้ทบทวนตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ นอกนั้นมียังมีบทเรียนออนไลน์นะครับ หลายๆกว่า สองร้อย บทเรียนที่ครูพัฒนาเพิ่มขึ้นมา เพื่อเป็นช่องทางในการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางการเรียนรู้ใน Virtual Classroom หรือห้องเรียนเสมือนจริง ผ่านผ่านการเรียนโดยแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Microsoft Teams นะครับ Google Meet นะครับ หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นช่องทางในการเรียนรู้ที่จะให้นักเรียนนักศึกษาเราสามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างไร้ขีดจำกัด นี่คือช่องทางการเรียนรู้ภายใต้ที่เราเรียกว่า UDVC New Normal แนวทางการจัดการเรียนรู้ตามวิถีปฏิบัติใหม่ บนความท้าทายของโลกอาชีพที่เปลี่ยนแปลง พวกเราจะร่วมพัฒนาและก้าวไปพร้อมๆกัน เราจะทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีที่สุด เพื่อนักเรียนนักศึกษาจะได้เป็นคนที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นที่ต้องการของทุกอาชีพที่ทุกคนมีความประสงค์อยากจะร่วมงาน ขอบคุณและสวัสดี สวัสดีครับ